ในที่สุดก็ได้เล่น carry ขออนุญาตแบนอาญาแล้วกันนะ
ขยันเล่นกันนักอี carry เนี่ย
ฮะ
ขยันเล่นกันนักแต่ไม่มีปัญญาแบก damage ทีม
เอ้ยเดี๋ยว
เจอทุกจ้า
ยังไม่ได้ทำอะไรให้เลยเฮ้ย
แย่งกันเล่นนะ carry แต่ไม่มีปัญญาแบกคอยดูแล้วกัน
อ้าวแล้วยีน่าไปเกี่ยวแล้วอยู่ๆด่ากูเฉย
ถ้าอยากด่า
เอากูผิดอะไรเนี่ย
คอยดูเฮ้ว่าจะจริงอย่างที่ตูพูดไหม
อะไรกูผิดอะไร แล้วยีน่าเป็นไรเนี่ยอยู่ๆก็มาร่วมวงด่าตูเฉยกูผิดอะไร
แค่อยากด่าไม่ชอบเอลสุ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรอภิมหากาพย์เกมยังไม่เริ่มผมโดนด่าซะแล้วกูผิดอะไร
แล้วยีหน้ามันด่าแบบจริงจังมากเลยนะไปทำอะไรมันโกรธแค้นก่อนหน้าดีหรือเปล่าวะ
ไม่เคยจับเจอกันเลยไม่เคยเล่นด้วยกันเลยไปเช็คดูประวัติก็ได้
เฮ้เกมแต่งสังคมแต่ง
เอาแชทให้ดูชัดๆเลยเนี่ยก็ยังงงอยู่กูผิดอะไรเนี่ยอยู่ๆมาด่ากันเสียหายขนาดนี้
ดีนะมันเจอจ่างูสมัยนี้ถ้ามันเจอจ่างูสมัยก่อนบอกเลยว่าล่างทอง
อะไรวะอารมณ์ดีอยู่ดีๆแซดเฉยเลย ยิงระบายอารมณ์ใช่ไหมหย่อน AR แล้วก็ด่าเรา ยิงระบายอารมณ์
กูผิดอะไรเนี่ย
ทำไมต้องบูบี้พานลงเอลสู่คนนี้ด้วยวะผมไม่ทำอะไรให้
ไงคะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปแล้วค่ะ
หลัดช็อตฝันดีครับน้องเอาไงล่ะย้อนต่อกับพี่ก็ได้นะช่วงนี้อารมณ์ไม่ดี
โอ้ยเหรอ เฮ้ย โอ้ยออกไปแล้วเว้ย
จะหนีไปไหนล่ะเพื่อนยากเพื่อนยากโป๊ะเฮ้ยเฉี่ยวหูซ้ายไปนิดเดียว
แหวไม่เฉียวอ้าวมีตอกย้ำซะด้วย
อุ้ยตายแล้วอารมณ์ขึ้นจนลืมขายของและสำหรับใครต้องการจะเติมเกมนะครับก็ได้เลยเพจพ่อมดเคลเวอร์เพย์นะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยผู้ใช้แค่เพจ ID เท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะครับถูกเกิบ <laughs> ถูกกว่าเติมเองแบบ 100% เนี่ยเปิด24 ชั่วโมงด้วยนะครับ
ล่าสุดเพจพ่อมดขายเกิดไปซะแล้ว
แต่อยังน้อยตานี้ผมก็ดีเพราะว่ามี roam ที่จริงใจยังไงล่ะน้องแม็กโป้งเด่งยิงยอนระบายอารมณ์
ผิดอะไรวะเนี่ย
โป้งเด่งยิงยอนระบายอารมณ์เอาล่ะน้องแม็กตอนนี้ยอนโลแล้วไปเลยน้องชาย
ไปแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย
สุดที่รัก
แม็กเมสเซนเจอร์
เฮ้ย
This is a combo
อย่า
พี่ยอนครับผมมีพัสดุมาส่ง
ล่าสุดพี่แม็กผมแห้งไปซะแล้ว bye bye แหวนเนื้อ
จอยอย่า
ไม่เป็นไรถึงเราจะมีป่าแล้วก็ off ที่รวมตัวกันด่าผมแต่อย่างน้อยผมก็มี mage ที่ดีแล้วก็โลมมิ่งที่จริงใจ
This is a combo เอลสูกับแม็กเมสเซนเจอร์
เอาล่ะน้องแม็กเรามา combo กันอีกรอบดีกว่า ยอนจ๋ายิงยอนระบายอารมณ์ยอนจ๋า
โอ้ย พี่เจ๊
ยิงยอนระบายอารมณ์ไปเลยน้องแม็กคราวนี้ละอย่าพลาด
โอ้ย โอ้ย
ดอกนี้พี่ยิง ขู่เฉยๆไปเลยน้องแม็กนั่นแหละสวย
This is a Mac Messenger พี่ยอนจ๋าพัสดุมาส่ง
ขยันมาส่งเหลือเกินกูจำได้กูไม่ได้สั่งอะไรเลย
ผมขออนุญาตเรียก combo นี้ว่า combo คุมกำเนิดยอน
แหวนแม็กเมสเซนเจอร์พี่ยอนอยู่ไหนครับ
ไม่ต้องมายุ่งกับกู
พี่ยอนครับพัสดุมาส่งโอ้ย
ยิงระบายอารมณ์ พูดแล้วก็ยังโกรธอยู่ดังนั้นยิงระบายอารมณ์
ช่วยข่อยเดียว เอาจริงนะเอลสุมึงไปเรียกป่ากับออฟทีมึงมาดิมันด่ามึงจนมึงโกรธใช่ไหมบ้าเดี๋ยวกูเคลียร์ให้ผลกรรมมาลงที่กูเนี่ย
พูดแล้วก็โมโหแค่หยิบเอลสูแค่หยิบ carry มาด่ากันโอ้โหเป็นตุบเป็นตาเลยอียิงระบายอารมณ์
โอ๊ย
เฮ้ยใครก็ได้ไปเรียกตัวป่ากับออฟมันมาเคลียร์ดิ
นี่ที่จะศูนย์ฉันศูนย์มากๆศูนย์ที่สุดศูนย์เป็นสุดๆดังนั้นยิงระบายอารมณ์
ไปแล้วเว้ย พอ ถ้ามึงจะยิงกูขนาดนี้กูยอมแพ้ให้ก็ได้ bye bye GG easy
และสุดท้ายก็เป็นชัยชนะสุดแสนจะวิเศษของดีเอลสุมาดูสิถ้ามึงไม่ MVP นะกูจะด่าให้มาดูสิว่าใครแบกใครกันแน่วะฮะ เร็วๆนี้เร็วๆนี้นั่นไงคะแนนอันดับที่1 MVP ขึ้นเหลือเกินดูนี่คะแนนมันต่างกันบ้างไหมวะขึ้นเหลือเกินเฮ้ย ทุย ทุย ทุยคะแนนที่4ที่5ทุยทุยทุย
คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมขอโทษด้วยพอดีว่าเจ้าของช่องขึ้นมึงเอาไป report
จะไม่ขึ้นได้ไงเกมยังไม่เริ่มด่ากันเสียหายหายเอาไปคนละ1 report <laughs> แต่อย่างน้อย mage กับ roam ผมก็เล่นดีแล้ววะ
เกมแต่งสังคมแต่ง
จัดไปอีกหนึ่งเกมด่ากันมากใช่ไหมเอลสุเนี่ย
เชื่อได้เลยว่ายอนไม่กล้าด่า
ตัวมันยิงแรงจะตายไปมีอะไรให้น่าโดนด่า
เอ้ย
last shot
หนูจะฟ้อง GM
จะฟ้องก็ฟ้องเลยจังหวะนี้ไม่มีใครเอาค่าลงทั้งนั้นละเว้ย
ฮะ
ในที่สุดก็มีคนกล้าหือกับลูก GM
เป็นลูกเจมแล้วมันเฟี้ยวขนาดนั้นเหรอวะขออนุญาต ยิงระบายอารมณ์ขออนุญาต ยิงระบายอารมณ์
โอ้ โห จะแม่นเกินไปแล้วนะ
อันนี้เขาด่าผมใช่ไหม
ไม่เอลสูใจเย็นอันนี้เขาชม
แล้วมันจะเป็นย่าเป็นอย่างเกิดเป็นเอลสุแล้วหาผิดหม่องไหน
เจโล เจโล อย่าผิดตรงที่มึงยิงกูนี่แหละ
เนี่ยอยู่สิคุณเห็นบ่วันเนี่ยมันสามารถเดินยิงธรรมดาได้หรือจะซูมก็ได้โอ้ทำไมคุณอคติกับเอลสุขนาดนั้นน่ะเอลสุผิดหม่องไหนอ่ะ
ฟลอเรนติโนเข้าใจเพราะฟลอเรนติโนเคยเป็นมาก่อนดังนั้นฟลอเรนติโนเข้าใจเอลสูเป็นอย่างดีพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ก็ลำเลยดีกว่าดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลลำแบบเข้าอกเข้าใจ
ฮะ ใช่ไหม โอ้ยขอบคุณ เดี๋ยว ข้าวหลังไม่ต้องเข้าใจผมก็ได้ฟอร์เรน
เชื่อเหอะว่าฟลอเรนเข้าใจมันจะมีคำพูดที่ว่าฟลอเรนทีมตรงข้ามมักเก่งกว่าทีมตัวเองเสมอเอลสูก็เหมือนกันน่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยฟอร์เรนพูดถูกใจแต่มึงไม่ต้องไล่กูก็ได้เพื่อน
คนถูกใจเรามักไล่เสมอแหละเพื่อนเจโลกูผิดอะไรเนี่ย
สุดยอดไปเลยฟอร์เรนเราชื่นชอบนายมากๆเราขอบใจนายมากๆดังนั้น
จริงจริง เดี๋ยวแล้วลูก GM เกี่ยวอะไรวะ
และ15 นาทีก๊อตก็เกิดเอลสูมีประโยชน์มากมีทั้งแถบมีทั้งซูมคอยลาดก๊อตแต่เดินยิงธรรมดาได้เหรอเฟี้ยวที่สุดละโอ้ยฟอร์เรนถึงเราเข้าใจหัวอกกันและกันดังนั้นมึงเอาไป1นัดอุ้ยกบเอาไปอีก1นัด
ฮะ โอ๊ย ดิจิตอลเลย ดิจิ ตอล เจโล เจโล โอ๊ยเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินถูกใจเอาไปหนึ่งนัด
จากเสียเปรียบนะครับจังหวะเมื่อกี้ได้เปรียบเฉยเลยบอกแล้วเอลสูดีอิสเปลี่ยนเกมเฮ้ยวางแถบเช็คก๊อตก็ได้แทงก๊อตก็ได้สมเป็นเอลสู
เดี๋ยวเอลสูมันแทงก๊อตไม่ได้นะเพื่อน
ชี้ใจแคบว่ะถ้าใจเราถึงตัวไหนก็แทงได้ทั้งนั้นแหละ
อ้าวกลายเป็นกูผิดเฉย
คำพูดของนายมันถูกใจเราสุดๆไปเลยอะฟอร์เรนมันถูกใจเรามากถูกสุดๆถูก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 โอ้ยพูดถูกใจมึงเอาไปหนึ่งนัด
ดิจิตอลเลยดิจิตอล ดิจิตอลโอ้ แม่งเอ้ยไม่น่าพูดให้กำลังใจมันเลยกู
เจโลเจโล
อุ๊ย กบโอ
รวบ้ตึง
ย ตัวสีเขียวเอาไปหนึ่งนัด
โอ้ยเจโลล่าสุดกูสีเขียวกูโดนไปหนึ่งนัดแล้ว
เอลสูมันดีจะตายไปตีป้อมก็แรงแทงป้อมก็ได้แทงโอเมนก็ยังได้เลยอุ้ยเป็นโรคจิตถูกใจ
โอ้ยคิดถึงได้ดึงขนเลย
แต่เอ๋โอ้ย
เอาไปหนึ่งนัด
เฮ้ล่าสุดกูเป็นโรคจิตกูโดนยิงตายเว้ย สมหวังการเป็นโรคจิต
และสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามดังนั้นเห็นไหมเอลสูมันเล่นได้มันเทพ แล้วปกติคนเรามันด่ากันก่อนเริ่มเกมเหรอวะ
ไม่ปกติคนเราไม่สามารถด่ากันก่อนเริ่มเกมได้จนกว่าจะเห็นฝีมือกันและกัน
อ้าวแล้วทำไมสองตัวนั่นด่าผมได้อะ
นั่นมันแป้นพิมพ์แต่งอะยูโดไอ้พวกแป้นพิมพ์แต่งมันสามารถด่าก่อนเริ่มเกมได้ทั้งนั้นแหละเพื่อน
อะไรวะเห็นไหมเอลสูมันดีจะตายไปล่าสุดได้ MVP บวกเหรียญกันซะด้วยโอ้ย ไว้ใจเอลสูคนนี้ได้เลยครับแต่เอลสูคนอื่นผมไม่มั่นใจ
เล่นเอลสูถูกใจจัดไปอีกหนึ่งเกม
ขึ้นชื่อว่าเอลสูมันเฟี้ยวอยู่แล้วดังนั้นจัดไป
นี่ไงคะยิง
1-1 กับไวโอเลยล่ะมาดิลูก
เอาสิ
JM 1-1 กันป่ะเพื่อนอุ้ย
เอาสิ
นี่ไง 1-1 ได้
นี่ไงคะ
1-1 1-1 1 เลย
นี่ไงคะ ฟิกเกอร์นี่ไงคะเฮ้ยท้าทายบารมีลูก GM เหรอมึง
งั้นเอาใหม่ก็ได้ไวโอออกมาดิ
มาสิคะเอาสิเฮ้ยเดี๋ยว
นี่ไงยิงยิงโอ้ยฟิกออกเลยเหรอนั่นแหละสวยนั่นแหละแกลกสวยขออีกนัดเดียว
โอ๊ย โอ้โห 3 ตัว
นัดเดียวนัดเดียวเท่านั้นนัดเดียว
ถ้าจะมากัน3ตัวขนาดนี้นะ
อะไรล่ะไวโอไม่กล้าบวกกับเราเหรอบอกแล้วเอลสูมันเก่งมันเจ๋งไวโอเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่ง
โอ้โห โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บไปแล้ว
<laughs> สกัดเลือดเหลือน้อยกว่า
แค่เดินผ่านจู่ๆก็วูบ
บาฟ้าจ๋าโอ้ยอย่าเดินออกมาสิมันยิงยากยิงยิงยิงบาฟ้าจ๋ายิงยิงยิงซูมจบอ่ะเฮ้ยยิงยิง ตัดช่วงนี้ออกได้ไหม
เอลสู่เม็ดส้มเขาก็เล่นกันแบบนี้แหละ
เออเนาะอย่างน้อยมันก็ได้เวลาเฉิดฉายอยู่แล้วว่ายืนกันเป็นดงขนาดนั้นต้อง โดนสักตัว
โอ๊ย
โอ้โอสกัดสกัดโอ้ซิบซิบโอ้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 อะไรเยอะแยะไปหมดวะเนี่ย
จริงๆจริงหลุน ซิปไปแล้วเพื่อนจะตายช่างมันแต่อย่างน้อยซิปต้องรอด
แอะตรงนั้นมันลูก GM ที่น่ารักของเราดิหนึ่งนัดหายเลย
ยิงค่ะยิง โอ้โหจริงอยู่ที่มึงยิงหนึ่งนัดแต่ส่วนคนที่เหลือนี่สหบาทา
อยู่ไกลๆเราค่อยซูมแต่ถ้าอยู่จ่อๆแบบนี้ก็ยิงยิง
ตีค่ะ โอ้โห
ยิงยิง
ชิปมาแล้วโอ๊ย
ยิงยิงเอ้ยขอสักตัว
ชิปโดนชิปแดก
สกัดโอ้ย
ว่ายแล้วสักตัวหนึ่งเพื่อน
โอ้ย
ขอสักตัวนั่นแหละโอ้โหกว่าจะได้สักตัว
โอ้ยน่าสงสาร carry ที่มัน score carry หรือ support วะเนี่ย
แต่อย่างน้อยเราก็ยิงป้อมช่วยเพื่อนไงพอเวลาว่างๆก็นั่งซูมเล่นๆลากหัวคมๆไว้ <laughs> ผ่านกลางระหว่างฉันระหว่างเธอแล้วก็เอาป้อมอีกหนึ่งป้อม <laughs> ลากหัวคมๆ โอ้ชักคอแล้วว่ะ
โอ้ยตานี้ถ้าจะซูมห่วยขนาดนี้ก็เดินยิงเถอะพี่เอ้ย
เออใช่นั่นสินะเอลสูที่ดีน่ะเวลารู้ว่าตัวเองซูมห่วยแล้วแล้วก็เดินยิงแบบปกติก็เป็น
ตีปั๊บ
damage ของทีมได้เช่นกันดังนั้น
ดึงวิญญาณดูดวิญญาณ
ดูดสวยแก๊กดูดสวยนี่ไง เจอแล้วเอลสูที่จริงใจ
โอ๊ย
last shot อีกหนึ่งที
เอาเฮ้ย
<laughs> อีกป้อม ยิงป้อมจบเกม สุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงาม
เฮ้เอลสูมึงมาเคลียร์กับโอเมนก่อนเลยมึงเกือบสวยแล้วจนกระทั่งตัวสุดท้ายเนี่ย
โทษทีนะโอเมนพอดีว่าปืนมันลั่นเขาไม่ได้ตั้งใจ
มาเฮ้ยกูทั้งล็อกทั้งเคียนอยู่ตั้งนานแป๊ะเดียวน้ำตาล่วงเลย
และคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับแล้วก็ชุดซิสเตอร์ทุกคนต้องใจเย็นๆตั้งสติแล้วฟังจ่านะใจเย็นๆก่อนชุดซิสเตอร์นะจะลงมกราปีหน้านะครับผมดังนั้นลงแน่ไม่บิดแน่นอนจ้ะทวงถามจนเริ่มกลัวแล้วเนี่ยไม่บิดแน่นอนจ้ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับแล้วก็ยินดีสำหรับคนที่ได้รับปริญญาคนที่เรียนจบแล้วนะครับยินดีด้วยมากๆนะครับผมแล้วก็คนมันเยอะแบบนี้มีโอกาสสุ่มเสี่ยงติดโควิดหรืออะไรมากมายนะครับก็ป้องกันตัวเอาไว้ก่อนด้วยนะครับผมอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับรักทุกคนเหมือนเดิมจ้าบุยบุยรักนะครับเจอกันใหม่ หรือจะบิดชุดซิสเตอร์ดีวะ <laughs> ไม่บิดไม่บิดล้อเล่นคนอะไรจะบิด FC ตัวเองไม่บิดหรอกจ้าเจอกันนะครับผมรักมากมายมั่ว